นี่เด็กขนาดนี้แล้วยังแวะมาหากันอีกเหรอ คิดถึงกันละสิ ทำไม ทำหน้าอย่างนั้นล่ะ เอาละเรื่องแย่ๆก็ระบายออกมาจนหมดแล้วเพราะฉะนั้นจากนี้ไปก็พยายามเข้าละ และอย่าลืมว่าทุกคนมีมุมที่อ่อนแอและมีสิทธิ์ที่จะเหนื่อยนะ พวกท่านเป็นมนุษย์ไม่ใช่หุ่นยนต์สักหน่อยอย่าลืมเรื่องนี้ซะละ ไม่เป็นไร ทีนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะ ดึกมากแล้วไปพักผ่อนไป อ๋อนี่เออคือคือว่า พรุ่งนี้ว่างหรือเปล่า ก็ แค่ถามว่าว่างหรือเปล่า จะจริงเหรอ งั้น ถ้าพรุ่งนี้เออเราจะไปสวนสาธารณะ จะมากับเราหรือเปล่า แค่ถามก็ตอบมาเถอะนะตกลงจะเอายังไง จะมาไหม